เลย
อะไรเนี่ย มันไม่เห็นตามตาเลย
เนี่ยประมาณเนี่ย
ของคุณเป็นบั๊กหรือเปล่าครับ
นี่นะครับ นี่บ้านผมนะครับเอ้ยคุณมาอะไรเนี่ยคุณจะขโมยบ้านผมเหรอครับเอ้ยคุณขโมยไม่ได้นะครับ
นี่นะครับโอ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนอะไรวะเนี่ย
ไหนโอ้โห
แก้วมังกร
แก้ว แก้วมังกรตกเอกเลยโอ้โห
แกอันนี้มันไม่ใช่แก้วมังกรนี่แก้วมังกร
แก้วมังกร
แล้วกูเก็บไงอ๋อเก็บด้วย
เก็บยังไงอะ
ไม่เก็บหรอกร้อยมันติด
สถานะ ติดสถานะแล้วหวันเจียว เป็นนาย
ผมกินแครอทนะครับทุกคน
ตอนนั้น นายดูสิ่งผิดปกติดูสิ่งผิดปกติ เรามีต้น eggplant 2 อัน เพราะว่าเราไปทำ quest อันนึงได้แล้ว quest ต้นไม้ quest อันนี้กินผลไม้
คนครับมีคนขายไหมต้องการ
เกลือ
โอ้
เกลือมาเลยครับบ้านนี้ต้นเห็ดด้วยครับไปขโมยกันนะครับ
คนไม่มี Robux
ใช่ คนไม่มี Robux กดไลค์ให้หน่อยนะครับอย่าลืมติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วย
เออใช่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 
ไม่กดเป็นเหมือนตอนนั้นนะครับเป็นเกล
ใครกดใครไม่กดเป็นเกย์
ของเราอีกอันเดียวอ่ะ
ของคุณของโอเลยสี่
โอ้อะไร
อันเดียวอันนี้อันเดียวอันนั้นอีกสี่
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
ใครไว้ก่อน
ไข่นี่ไข่นะคะ
ต้องการแมว
เอ็กแพน
ก็2 ชั่วโมงปะ รอ2 ชั่วโมง ตัดไปที่2 ชั่วโมงกันเลยยัง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปบ้านเพื่อนผมกันเลยอยู่ตรงคำ
ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
เขาจะมาขโมย เขาจะขโมยนะครับทุกคนดูดิ เนี่ย อุ้ยหายหมดเลย
อะไรเราเก็บอยู่
แล้วมันอยู่ข้างบนนั้นมันจะเก็บได้ไงวะนะ
เรารู้วิธีการเก็บอยู่
ไงวะ เฮ้ยเขาขออะไรนายด้วย
อ๋อขออันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะโอเคเอาอันนี้ไปอันนี้ไป เขาขอองุ่นเราก็ต้องให้นะไม่ให้แปลว่าไม่เป็นคนดีนะ
เป็นคนที่ไม่ดีที่สุดในโลกใช่ไหม
โอเคเก็บเสร็จแล้วก็ไปต่อ อีโอย ไอโย อะไรครับผมให้คุณแล้วคุณอยากมาต่อ
หนึ่ง คุณไม่ต้องให้
เออหาเลยครับขออันเดียวก็พอ โอ้เบล
เขากำลังจะ restock เพื่อน เอ้าเราเพิ่งรู้ว่ามี Booyah ขาย
เป็นดี ใครอยากได้ก็มาหา
Papaya อยากได้ papaya เพื่อนเขา restock แล้ว
โอเคไปดูกันไปดู
เกลือ พริกหยวกกับพริกหยวกมีไหมไม่มี
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่กำลังจะเปิดบ้านแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ แหลกแหลกแหลก
นายดูของเราดิ นายลองดูของเรา นี่ใครใหญ่กว่ากัน ใครใหญ่กว่ากัน
ไม่ของเราติดสถานะด้วย
ของเราอาจจะไม่ติดสถานะแต่ของเราอาจจะใหญ่ โอ้ยแหลกเลยมาตรงนี้แล้วแหลกเลย
โอ้ยทำไมมันแหลกๆวะ
โอ้นี่ไงเพื่อน เนี่ย ลูกนี้เลยเพื่อนไม่ต้องลูกนี้เลย
อ้าวช่วยด้วยติดช่วยด้วย
ได้ดูหน้าบ้านนายดิ
ได้อะไรวะ โคโค่นัทติดทองเหรอ
โคโคนัทโคโคนัท
อะไรวะ
คุณมาดูได้ปะอะไรอ่ะ ได้ปวด ไอ้นี่ค่ะไอ้นี่ขอตลอดเลยกูไม่ให้หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้น้องไม่ขอตลอดเลยไม่เห็นมีฟาร์มตัวเองเลย
ขอไปดูฟาร์มมันหน่อยดิฟาร์มมันมีไหม
นี่ไงโอ้โห เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไหนว่าฟาร์มมัน มึงดูฟาร์มมัน ดูองุ่นก็มีเนี่ย
มาขออะไรไม่รู้
เฮ้ย
ขอ
ปรับเก็บให้ได้ด้วย
โอ้ยพอแล้วขอเยอะแล้วเนี่ย mango
อย่าให้มัน นี่มันต้องอันนี้
mango กูไม่มี
ไอ้เพื่อนดูขายได้กี่บาทที่ไหน
โอ้โห มันต้องอันนี้เลยเหรอเฮ้ย
ขายได้กี่บาทเจ๊
เอ้าของเต็มแล้ว
ขายได้กี่บาทโอ้โหแค่เนี้ย
100,000
อย่าให้
อุ้ย 4 ล้านเลยอ่ะทุกคน
โอ้ยมองไม่เห็น
เสียขาย
ขายไปแล้ว ไหนฮะ เฮ้ยเดินตามมาทำไมอะไรอะไรอะไรไม่มีอะไร
อุ้ย500,000เลยอ่ะ อันเดียว เออกูเอาอันนี้ให้เอาอันนี้ให้ก็ได้ แล้วอย่ามาขออีกอ่ะ
โอ้นายอยากให้มันเถอะ
อ่ะ ให้แค่นี้แหละ อันนี้
องุ่นก็แพงแล้ว
นาย no
ถ้ามึงมังกร ถ้ามันขอมึงใช่ไหม
นาย อ่ะ ให้ ขายได้500,000แล้วนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ยอย่ามาขอแต่กูดิ โอ้ย
ถ้านายลองขอมันคืนดิ
โอ้โห
มันก็มีเห็ดนะ เห็ดขายได้แพงอยู่ส่งทีละ200,000
ปวดหัวกับงานเว้ย เออหาอันน้อยให้มัน ไม่อ่ะนี่โคโคนัทมึงเอาโคโคนัทราคา1 บาทไป โอ้ยรำคาญเว้ยเออ ไปไปไปอย่ามาขออีกล่ะ ขออีกก็ไม่ให้ละ
คิดเอกเพียนนี่
พีทแอกเพน
ขอคืนเลย
พีทเอกเพน
เออ
เป็นไงขอคืน ขอคืนแล้วไม่คำมี
ซีมู
โอเคคัมมี่ นี่บ้านมึงนะเนี่ย บ้านมันนะเนี่ย
เอ้ได้เอกแพนแล้วเย้
กูขอนี่กูขอนี่กูขอนี่
อันนี้นี่นี่นี่เขาไม่มีเอ็กเพนเหรอ
กูขออันนี้กูขออันนี้กูขออันนี้
เอามามาเย้เอ็กเพนเย้นี่ขอมาขอกลับไม่โกง
ขออันนี้กูขอเห็ด
ท่านโอ้ย ก็ได้เยอะเยอะอยู่นะ สามอันเลย
ใช่ มึงขอกูเยอะแล้ว
โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปสำรวจบ้านเพื่อนนะก่อนจะปิดคลิป
เดี๋ยวเทรดของกับคนอื่นแป๊บนึงนะคะทุกคน
นี่นะครับ นี่นะครับนี่
ผมอาจจะไม่ได้คุยกับเขานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ล่อสายฟ้านะ จะเอามาลง แล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เอามาให้ผมสิครับอย่าบิดสิอย่าบิด
เดี๋ยวจะเล่นเล่นเร็วแล้วนะครับ ครับนี่เป็นไงครับนี่
โอ้ช่วยด้วยครับมันมีคนบุกบ้านผมนะเห็นไหมเสื้อฟ้าๆชื่อว่าไอ้ไก่
ขนาดนายนั่นแหละ ไปนะครับทุกคนเฮ้ยมีทองด้วย
มาปิด
นี่ฮะนี่ เก็บเลยนี่นะครับ มีอันนี้ด้วยมีสัตว์เลี้ยงนะแล้วก็มีต้นแอปเปิ้ล
กำลังเทรดของกับคนอื่นเขาอยู่
แล้วก็มีต้นนี้โอ้มีเพียบเลยโอ้มีเพียบเลยต้นไก่ขายไปแล้ว ก็จะให้มันติดสถานะเหรอ ถ้าติดทองนี่ดีเลย
โอเบลวัน yes
นี่นะครับ
for you โอเบล
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วย
เดี๋ยวรอเราด้วยรอเราด้วย
ตก เอาไปเอาไป
ก่อนจบคลิปนะครับพวกผมจะมีอะไรให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพวกไม่กดเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบาย